จากนี้จะเป็น
ตาขี้ดื้อ
หน้าที่ของข้า
ขี้ดื้อจุนจุน
พัฒนาจิตสำนึกให้กลับมา
เอ้ยทำอะไรน่ะ
เอ๊ะ เอาหาของ ไม่จัง
พี่จังทำอะไรทำจังทำอะไร อี มันเจ็บ
กีตาร์ จัดการ เมียเมีย
เอาแมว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 
จังมานี่
จังมานี่ จังอ้วนอ้วน จะดื้อจุนจุน
ใจเย็นทำไงนะ
ไหนใจเย็นทำไงทำใจเย็น ใจเย็นทำไง ไหนใจเย็นทำไง ไหน โอ้ขาอ่อน บายบายก่อน บายบายส่งจุ๊บก่อน
เมื่อใดก็ตามที่จักรวาล
ส่งจุ๊บยังไง
ท่าน
ส่งจุ๊บ
จะมาช่วยข้าเสมอ
แหม
ของ ไม่ต้องมายุ่งเลย
สตังนี่นี่ตอนเดี๋ยวตอนโตเดี๋ยวให้ดูสตังเอาอะไรไปแอบไว้ เอาออกมา
ของ
ของอะไรเอาออกมา
ที่รับ
เอาออกมาเลย
สับยายเอาไปคืนยายเลย
เอาออกมา
ได้ละพ่อถ้ามาต้องขายคลิปด้วย
เอาออกมาเลย
ประเด็น
ถ่ายคลิปไว้ให้ดูตอนโต เนี่ย
ไปคืนยายเลย
เอาไปคืนยายเลย
ท่านพี่ศิวะน้อยก็แค่
เนี่ยนิสัยไม่ดีตั้งแต่เด็กเห็นไหมโตขึ้นจะเป็นไง เดี๋ยวโตขึ้นจะเอาคลิปนี้ให้ดู ไปเลย
เอาไปคืนเลยไม่งั้น
น้อยยังคง ขัดขวางข้าอยู่อย่างนี้
น้องกีตาร์
โอกาสของข้า
บ๊ายบาย
เจ้ากำลังพูดถึง
บ๊ายบาย
โอกาสที่ข้าจะได้ควบคุมทั้งหมดท่านแม่
แม่ไม่เข้าใจ
ว่าแผนการของข้า ยังถูกสิวะน้อยขัดขวางอยู่แบบนี้ และแผนการของ
จุ๊บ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 
ท่านแม่ หลังภัยพิบัติจักรวาลจะถูกสร้างขึ้นใหม่ หากมีครุสุตราจารย์อยู่กับข้า
อีเออ
ข้าต้องการ
ด้วยด้วย
จักรวาลและเหนือเทพ
ดูกูเลยพอไปเปิ้ลทีบอ่ะ
ดูสิดูแม่ที่เล่นโทรศัพท์ จัดการ เออ
ท่านว่าเช่นนั้นแล้วเจ้าผิดหวังกับความพ่ายแพ้ครั้งเดียว
จาง จางหยอกน้องแรง
เจ้ายังเหลือโอกาสอีกเก้าครั้ง
ใครจะเอานี้บ้าง
เลือกไปที่พวกนั้นไม่ดีกว่าเหรอ
และ และ
บ๊ายบาย
ไม่